สวัสดีครับ มาพบกับบอลลูคนโก้ครับ มื้อนี้เฮามาดู มาเบิ่งครับ มาชมกันนะครับ คีบอ้อยขึ้นรถครับ มาจังหวะใดพอดีครับ ตอนนี้นะครับ อ้อยเฮากำลังคีบขึ้นครับพี่น้อง เฮาจะใช้รถไถนะครับ ติดคีบขึ้นนะครับ กำหนึ่งก็ประมาณเกือบ 8 ตันนะครับพี่น้องพุ้นนะ นะครับ อ้อยเฮายาวครับพี่น้อง ใส่ เบิ่งครับ เบิ่ง อ้อยยาวครับ ใส่สองอัน <laughs> ลำนะครับ สอดยาวเลยครับพี่น้อง อู้ อ้อยเฮายาว อ้อยผมยาว 4 เมตรครับพี่น้อง ใครบ่เคยเห็นมาเบิ่งนะครับ ผมปลูก เอาครับ ย้ำมาใกล้ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ การคีบอ้อยครับ เฮาจะใส่รถไถนะครับ โอ้ ตอนนี้เพิ่นพักอยู่ครับ เพิ่นพักเหนื่อยอยู่นะครับ เฮาจะเอาอ้อยออกนะครับ มื้อละพวงหนึ่งกับเดี่ยวหนึ่งครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง อันนี้เฮาเป็นรถคีบครับ ได้คนงานมาซอยครับ ข้างบนก็มีคนย่ำหรือคนเลี้ยงครับพี่น้องเบิ่ง แต่มีหนึ่งคนครับ เอาไว้จัดอ้อยให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ มาเบิ่งขั้นตอนการคีบครับพี่น้อง อันนี้ก็รถเฮาเองครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการเปิดหน้าอ้อยครับ เขาจะเหยียบไปเลยครับ เพราะว่าอ้อยเฮามันลำมันแข็งอยู่ครับ มันบ่แตกง่าย เพิ่นจะเปิดหน้าอ้อย เอาแถวใหม่ครับ เบิ่งการคีบครับ กำมันไงพี่น้อง กำละ 8 ตันหมดแล้วครับ เพราะอ้อยเฮายาว อ้อยยาว 4 เมตรครับพี่น้อง เบิ่งเหลียวไปเบิ่งคนตัดกับอ้อยครับ เห็นไหมครับ เห็นคนตัดกับอ้อย <laughs> คนหนึ่งส่วน <laughs> ครับ ที่เขาจะคีบครับ คีบกึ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 บ ครับ คนงานก็จะคีบครับคุณนะ โอ้ อ้อยมันหนักครับคุณนะครับ คาดว่าแปลงนี้อีก 4-5 มื้อก็สิแล้วพี่น้อง อันนี้เฮาตัดยังบ่ถึงเคิ่งครับนี่ แปลงนี้ครับ เฮาจะคีบนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มครับ พวงหนึ่ง 2 ชั่วโมงเต็ม บ่โดนครับ ถ้าแบกก็ประมาณ 6 ชั่วโมง <laughs> ค่อยเต็ม แต่ว่าถ้าคนนั้นเอารถคีบเนี่ยแป๊บเดียวครับ 2 ชั่วโมงเต็ม ได้ออกครับ อ้อยบ่แห้งครับเนี่ย อ้อยเขาออกซุมื้อครับพี่น้อง ฮะ คล่องแล้วบ่มื้อเนี่ย เออ เยี่ยมเยี่ยมนะครับ เอาคนขับมาลองฝีมือใหม่ พูดอ่ะ ปุ๊บ โอ้ พูดครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ พูดอ่ะ เป็นตันครับพี่น้อง ขึ้นแต่ละคีบ แป๊บเดียวเต็มครับ บ่เกิน 2 ชั่วโมง รับประกันได้ครับ แล้วก็อ้อยสดพร้อมครับ ตัดจูดเมื่อคืนนี้ครับ แล้วก็ตัดมื้อนี้นะครับ เบิ่งครับ มันก็จะสับหัวสับหางกันนะครับ ส่วนกกอ้อยเขาจะเอามาไว้ท้ายนะครับ แล้วก็เอาไว้หน้า กลางๆ มันจะเป็นยอดชนกันพี่น้องนะครับผม ตะกี้คือแบกเอาพี่น้อง ลำบากหลาย ซุมื้อนี้มันมีเทคโนโลยีนะครับ ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ มันก็สิเร็วขึ้นนะครับ อาศัยว่านะครับเร็วนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนครับ แล้วเฮาจ้างคนเนี่ย โอ้ ตัวสิแล้วครับ อันนี้เฮานะครับ เบิ่งครับ ยกพุ้นน่ะ อ้อยยาวครับ 4 เมตรครับ อ้อยนะครับ อ้อยมันหนักหลายครับ มันหนัก รถอืดเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นะครับ เอา เพิ่นจะวางให้เบิ่งครับพี่น้อง บัดนี้ ทีมงานตัดเขาก็คุณภาพครับ ตัดสี่คนได้มื้อละพวงหนึ่งกับเดี่ยวหนึ่งครับ คนงานเขาบ่ธรรมดา ครับ วาง อู้ พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ สวยงามนะครับ อ้อยเฮา แล้วก็คนที่มีคนข้างบน คนเลี้ยงครับ แล้วก็หรือว่าจัดความเรียบร้อยของอ้อย แป๊บเดียวครับ เขาจะย่ำลงน้อยๆครับ อ้อยแปลงนี้ผมมันตรงครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายเนาะ อ่ะครับพี่น้อง ฝากไว้เท่านี้เด้อ ถ้าเบิ่งนะครับว่าต่อไปเขาจะมีคลิปหยัง สวัสดีครับ